เหวินคนเดินดิน คนก็คนทำนาประสาคน คนกับควายทำนาประสาควาย คนกับควายความหมายมันลึกล้ำ ลึกล้ำทำนามาเนิ่นนาน แข่งขันการงานมาเนิ่นนาน สำราญเรื่อยมาพอสุขใจ เสียงเพลงคนกับควายใจครุกรุ่น ยังอบอุ่นกลิ่นกองฟางไม่จางหาย ก้อนไถยังกล้าแกร่งแข็งแรงควาย ความเป็นคนไม่ทำให้ข้าจนใจ ก้อนไถยังกล้าแกร่งแข็งแรงควาย ความเป็นคนไม่ทำให้ข้าจนใจ แผ่นดินไม่สิ้นกินแรงกาย ความตั้งใจภายในเอาใจใส่ พลิกผืนดินให้สิ้นถิ่นรอบกาย ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาเอาใจปลูก พลิกผืนดินให้สิ้นถิ่นรอบกาย ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาเอาใจปลูก แม่น้ำมูลไหลหลั่งวังเป็นสาย กินเรือนกายกำแดดที่แผดลุก สองมือเท้าก้าวย่ำหนทางสุข กัดฟันลุกขึ้นมาโดยท้าทาย สองมือเท้าก้าวย่ำหนทางสุข กัดฟันลุกขึ้นมาโดยท้าทาย กำลังใจของพี่น้องร้องเรียกหา ในแววตาคนเคียงไม่เอียงอาย จากทิศเหนือบรรจบอีสานใต้ ไม่ห่างหายส่งมาให้ได้กลับมูล จากทิศเหนือบรรจบอีสานใต้ ไม่ห่างหายส่งมาให้ได้กลับมูล แสงแดดอุ่นแม่มูลกุลเรือนกาย แสงสุดท้ายส่องไปภายใต้ถุน แสงสีทองยังคงส่องล่องแม่มูล ให้เพิ่มพูนมิตรภาพตราบนิรันดร์ แสงสีทองยังคงส่องล่องแม่มูล ให้เพิ่มพูนมิตรภาพตราบนิรันดร์ประทีปแซมไพร 13 มิถุนายน 2560 ส่งไอ้เหวินคนเดินดินคืนถิ่นแดนไกล